เดินราศนด‑‑ราศน์การาสมะราาวคาโตพระคาวตาทำโม ธรามังนามัสมีกราบสุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังคโคสังฆนามามีกราบกราบดึงกราบสองกราบสามอ่านั่งคว่เพียบ <Okay. S 2> แผ่เมตตาค่ะสาเพสาตาอเวราหูตุสาเพสาตาอภพยาประชาหูตุสาเพสัตาอานีคาหูตุสพเพสาตาสุขีอัตานางปริหารันตุ

Terima kasih telah <laughs> menonton!